สวัสดีรอบบ่ายค่ะวันนี้ลูกสาวพามาเลี้ยงข้าววันพ่อจ้ะ เอาบรรยากาศมาให้ชมจ้ะ สวยงามจ้ะ บรรยากาศดี เอออ้าวมาข้างหลังก็มีนี่ค่ะลูกสาว ไม่มีค่ะ หาโต๊ะนั่งกันแล้วจ้ะได้โต๊ะนั่งแล้วรอคิวมาแปดคิวคนเยอะมากค่ะวันนี้
จับตกน้ำเด้อ
จับดีๆอยู่เอ็กจับดีๆอยู่ไม่ตกหรอก มีน้ำพุด้วยนะคะบรรยากาศสวยงาม สวยจริงๆ
เอาตรงนี้แบบตกน้ำ
อ๋อเหรอ
ค่ะตรงนี้แหละ
เอ็กเอ็กไปนั่งเลยเอ็ก เด็กๆให้อาหารปลากันจ้ะ เตรียมที่นั่งกันแล้วจ้ะ กำลังหาที่นั่งกันนะจ๊ะ ยายสามยายมาด้วย บรรยากาศดีมากๆเลย เต้นระวังตกนะเต้นนะ นี่ป่าน้ำนะคะพี่น้อง อยากได้เสื้อวะสัตว์ นี่จ้ะ นั่งแล้วจ้ะเตรียมตัวนั่งแล้วค่ะ
มามานั่งนั่งตรงนี้
เอานั่งตรงนี้วะสัตว์มา นั่งแล้วค่ะ
นั่งตรงนี้เอง
เอาบรรยากาศมาให้ชม
นั่งพื้นเอง
บรรยากาศดีมากๆค่ะ เอาให้แม่นๆนะคะคุณทวด นั่งเลยค่ะ กินข้าวชมวิวบรรยากาศดีมาก
น้ำเปล่าค่ะ ค่ะ
เอาไปนั่งรถนั่งรถนั่งนี่ดีกว่า
พ่อเอาเบียร์ไหม
ขับรถไม่ต้องมั้ง
เอาเอาเอา เรียกคนอะไร
มีเบียร์สดด้วยนะคะลูกค้า มีเบียร์สดด้วยนะคะ มีสิงห์ลีโอ บัตไวเซอร์แล้วก็โฮกาเด้น เป็นขวดมีสิงห์กับลีโอ
เท่าไหร่นะ
เอาราคาเท่าไหร่
ถ้าเบียร์สดเป็นเบียร์จะสามร้อย ถ้าเป็นชาวเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เอาลีโอ
เป็นเบียร์หรือว่าเป็นชาวดีคะ
เป็น เป็นคาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เอาเป็นเบียร์
ลีโอแล้วก็น้ำเปล่านะคะ
เอาไม่เอากลับไปใส่ในรถก่อน
บรรยากาศสวยๆมาให้ชม
ลมพัดลมนี่นะ
แม่พ่อขอโทรศัพท์พ่อ